ไปละเหตุการณ์เมื่อช่วงวันเสาร์ที่ผ่านมาต้องบอกเลยครับคลื่นลมในเลเนี่ยค่อนข้างจะแรงนะเรือลากจูงถูกคลื่นซัดเครื่องดับอับปางเหนือเกาะพะงันนะครับเรือประมงช่วย
อืม
ก้าวชีวิตลูกเรือเอาไว้ได้ครับ โดยการดังกล่าวเกิดขึ้นเมื่อช่วงสายของวันที่ 7 มกราคมที่ผ่านมานะครับผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีในฐานะผู้อำนวยการศรชลจังหวัดเนี่ยได้รับรายงานจากนาวาเอกณัฐพลสิ้นพูนพ้นรองผู้อำนวยการศรชลจังหวัดสุราษฎร์ธานีว่ามีเรือลากจูงนะครับทักโบ๊ทนี่แหละครับชื่อเรือ PL อาเทนาได้ส่งข้อความช่วยเหลือได้ข้อความช่วยเหลือด่วนว่ามีเหตุน้ำเข้าเรือและก็เครื่องยนต์ย่อยดับบริเวณตอนบนของเกาะพะงันจึงประสานส่งเรือกวดการประมง320เรือตำรวจน้ำเรือปอพจากเกาะสมุยรีบไปให้การช่วยเหลือโดยมีเรือต่อ114ออกให้การสนับสนุนนะครับช่วยเหลือและก็พร้อมทั้งเครื่องสูบน้ำท่ามกลางคลื่นลมแรงจริงๆวันนั้น
นะคะต่อมาเวลาบ่ายโมงครึ่งค่ะ เรือประมงชื่อนับประภาที่อยู่ใกล้เรือเกิดเหตุมากที่สุดเนี่ยก็เข้าให้การช่วยเหลือลูกเรือ
ครับ
PL Athena นะคะที่อยู่บนเรือแพทั้งแมท9คนได้อย่างปลอดภัยค่ะ
อืม
ในจำนวนนี้เนี่ยได้รับบาดเจ็บเล็กน้อย2คน โดยนำส่งทั้งแมทต่อให้กับเรือต่อ114ค่ะ รับลูกเรือทั้งแมทไปขึ้นฝั่งที่สถานีเรือสมุยทับเรือภาคที่2ตำบลลีปาน้อยอำเภอเกาะสมุยนำผู้บาดเจ็บทั้ง2รายค่ะส่งโรงพยาบาลเกาะสมุย ส่วนเรือลากจูง PL Athena เนี่ยก็ได้อับปางบริเวณตอนบนเกาะพะงันไม่สามารถช่วยเหลือได้เพราะว่าคลื่นลมมันแรงมาค่ะซึ่งก็จะมีการสอบสวนหาสาเหตุต่อไป
อืม
เนื่องจากว่าก่อนหน้านี้นะคะก็มีประกาศเตือนนะให้ระวังฝนตกหนักคลื่นลมแรงคลื่นที่เขาว่าสูง2
อืม
ถึง 4 เมตรค่ะก็ข้อความร่วมมือให้ระมัดระวังในการเดินเรือสำหรับเรือลากจูง
ครับ
PL Athena ค่ะเป็นประเภทเรือก้นเดินทะเลเฉพาะเขตการเดินเรือลำน้ำและทะเลระหว่างจังหวัดตราดกับจังหวัดนราธิวาสประเภทการชายก็คือด้านลากจูงนั่นเองเป็นบอกเลียง
ครับก็จริงๆเป็นเรือใหญ่เรือนักรวยนะครับแต่ว่าคลื่นลมแรงจริงๆในช่วงนี้นะครับไม่ใช่เฉพาะเลอันดามันเนี่ยเลอ่าวไทยอย่างเดียวอันดามันเมื่อไรแต่ว่านี่เรือนำเที่ยวนี่ก็ประเภทเรือหางยาวนะจะไปโกห้องนี่ก็จมเหมือนกันนะครับแล้วก็ยังมีเรือสปีดโบ๊ทที่ได้รับน้ำเข้าเรือแบบนี้เหมือนกันก็ต้องช่วยเหลือกันช่วงนี้เดินเรือต้องระมัดระวังกันจริงๆครับ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ